นั่นแหละเอาอันนี้นะ ค่ะ โอเค
ก็อีกถาดหนึ่งเอาเลยคะมันเป็นหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งเอา
คุณแม่ไม่กล้านั่งใกล้คนนี้กลัวเขา
ซีฟู้ดก็ไม่ได้เหรอ
ค่ะซีฟู้ดหมดนะคะ
กัดเอาค่ะ จะนั่งห่างฮะ
อันนี้ชีสเนี่ยอาเจ๊ก็กินได้นะนี่
เป็นชีส
หยอกหยอกหยอก
อ่าฮะ
นี่คือสองคนนี้นะคะพามาฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ไปที่
นี่ชีส ไม่มันหนึ่งแถมหนึ่ง299หนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่
โอเค
เซ็นทรัลมัน
แต่นุ่มเหมือนกันเต็มนะคะ
เขาไม่ฉีดให้เพราะว่าคิวมันเต็ม
โอเคแค่นี้ เออ
เดชะบุญ เจอนางฟ้าก็เลยนางก็เลยแบบว่า
อันนี้ยูทูบเบอร์เขาจะเลี้ยง
<laughs> แล้วก็พากันมากิน
<laughs> แล้ว ไอ้เครื่องดื่มอ่ะขอเป็นที่แบบว่า
ก็พามานั่งกินพิซซ่านะคะนะแต่คุณแม่กระใจบ่ค่อยดีดอกย่านเพิ่นให้จ่ายอะนะ
อะไรคน
เหยือกเข้าไปประมาณ4
เดี๋ยวพออาหารมาสิทำเวลาจ่ายเงินสิ
ค่ะถ้า refill แก้วละเท่าไหร่
49
ทำท่าลักดอก
สี่ เอาเป็นเหยือกก็ได้
ที่นี่คือเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะ
แก้ว